ณเมืองที่สร้างจากขนมหวาน มีเด็กหญิงชื่อมีมี รักขนมหวานเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งเธอพบประตูวิเศษที่ซ่อนอยู่ในร้านเค้ก เมื่อเปิดออกก็พบกับเมืองขนมหวาน บ้านทุกหลังทำจากคุกกี้ แม่น้ำเป็นน้ำเชื่อม และต้นไม้เป็นอมยิ้มหลากสีสัน มีมีได้พบกับกระต่ายพูดได้ชื่อบันนี่ บันนี่บอกว่าเมืองขนมหวานกำลังจะหายไป เพราะไม่มีใครหัวเราะอย่างมีความสุขเลย มีมีกับบันนี่จึงออกเดินทางเพื่อหาเสียงหัวเราะ พวกเขาเล่นซ่อนแอบในป่าเยลลี่ เล่านิทานตลกให้บ้านขนมปังฟัง และร้องเพลงกับเหล่าลูกกวาด ในที่สุดมีมีก็คิดได้ เธอเริ่มทำขนมเค้กหน้าตาน่ารักให้ทุกคนในเมือง เมื่อทุกคนเห็นเค้กก็หัวเราะออกมาด้วยความสุข เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วเมืองขนมหวานทำให้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีมีดีใจมากที่ได้ช่วยเมืองขนมหวาน และได้เรียนรู้ว่าความสุขนั้นง่ายกว่าที่คิด เมื่อถึงเวลาต้องกลับ มีมีสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเมืองขนมหวานอีกแน่นอน